เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมภูผาเทิบกันนะครับคุณผู้ชมครับ ทางเดินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นมีรอยทางเดินขึ้นไป ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ก็เดินขึ้นไปชันพอประมาณนะครับ ผมพาทุกท่านเดินขึ้นไปชม ภูผาเทิบกันนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เศร้าแหบๆแล้วพี่น้องเลย เศร้าแหบๆเนี่ยไปว่าเมื่อยครับโอ้โห นี่ครับ เห็นทาง เจ้าหน้าที่บอกว่ามันจะมี จุดท่องเที่ยวอยู่8จุดนะครับที่อุทยาน เขาเรียกว่าอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนะครับจังหวัดมุกดาหาร น่าจะเป็นอำเภอเมืองนะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยขึ้นมาซ้ำนี่ก็เมื่อยเศร้าแหบๆแล้วพี่น้องอะ พูดแล้วครับผมย่างขึ้นมาบางหันมันก็สิเป็นแบบลักษณะจังสีมันก็เมื่อยเนี่ย อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ มาวันธรรมดาคนก็จะไม่ค่อยมีนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ผมมาวันธรรมดา เดินขึ้นชมคนเดียวเลย ว้าเมื่อยเศร้าแหบๆเลยคุณผู้ชมเอ้ย นี่อะไรครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เฮ้ย น่าจะเป็นกล่องปลั๊กไฟหรือเปล่า ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ จังหวัดมุกดาหารครับคุณผู้ชมครับ จุดที่หนึ่งมีป้ายบอกแล้วมันคืออะไรครับ ยางพิษ แก่นสารเอาตัวนี้ครับยางพิษ ยางพิษแก่นกลายเป็นยาดีนี่ครับยาดีสมุนไพร อยู่ภายในอุทยานภูผาเทิบนะครับ โอ้โหก้อนหิน สวยงามแล้วครับคุณผู้ชมครับ อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ จังหวัดมุกดาหารครับ ตั้งอยู่บนภูเขานะครับ โอ้เมื่อยแล้วครับพี่น้องเลย อันนี้ต้นกลาง ชื่อท้องถิ่นเรียกว่ากลาง นี่ต้นนี้นะครับต้นกลางว้าเมื่อยแล้วครับพี่น้องเลย แต่ก้อนหินก็สวยครับคุณผู้ชม ก้อนหินนี่สวยงามครับขึ้นไปได้อีกครับคุณผู้ชมครับพุ่น ย่างขึ้นไปได้อีกครับภูผาเทิบนะครับ เข้าไปในช่องตรงนี้ได้อีกนะครับ มาเบิ่งกันครับ โอ้ก้อนหิน ที่นี่สวยงามเลยครับ อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบจังหวัดมุกดาหารนะครับ คุณผู้ชมครับสวยงามดีครับ ก้อนหินหลากสี ขออภัย ไม่ใช่หลากสีสีมีสีเดียว แต่ก้อนหินแบบมีหลากหลายรูปแบบนะครับ เป็นก้อนโคโลคิเลโอ้ยเมื่อยครับคุณผู้ชมครับ โอ้มื้อนี้ Sisaket Channel ครับมาไกลครับ Sisaket Channel มาที่จังหวัดมุกดาหารครับ มาชมก้อนหินที่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ จังหวัดมุกดาหารครับพอแล้วล่ะครับพี่น้องครับเมื่อยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ